พี่หน่อสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับพี่
พี่ครับครับ อยากได้แม็กยางครับ
ครับ
ขอบ16ช่วยแนะนำหน่อยครับ
ครับผมก็บนชั้นนี้นะครับจะเป็นขอบ16ทั้งหมดนะครับส่วนเรื่องลายเนี่ยพี่หน่อดูลายประมาณไหนไว้บ้างหรือยัง
ลายจะแบบ ตัวใหม่ครับตัวใหม่ล่าสุดครับ
ตัวใหม่ๆเลยใหม่ล่าสุดเลยนะปัจจุบันตอนนี้ก็จะเป็นทางของ Lenso
ครับ
นะครับ Max Gravel คือตัวนี้ครับพี่ นะครับเป็นลายที่ออกแบบมา ล่าสุดนะครับร่วมสมัยล้ำสมัยนะครับ แข็งแรงทนทานแนวตัวนี้จะเป็นแนวคล้ายๆพวก American style
ครับ
นะครับตัวนี้ดีครับ
ราคา
ราคาวงหนึ่งอยู่ที่ 4,000 บาท
ครับ
นะครับไม่แพงซึ่งราคาจะปรับลงมาจากทาง ซีรีส์ Max X หน่อยหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็จะสูงกว่าทางซีรีส์ Max ธรรมดานิดเดียวนะครับแต่ว่าได้เป็นล้อลายใหม่
ตัวนี้ลายใหม่เลย
ลายใหม่เลยพี่ลายใหม่เลยตัวนี้น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวผมยกไปเทียบให้ดูที่รถดีกว่านะครับพี่
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
ครับ ไอผมยกมา2 นิ้ว ตัวเนี้ยใส่ได้สบายใช่ไหมครับไม่ติดเนาะ
สบายสบายเลยพี่หน้องไม่ติดนะครับเลี้ยวหักเลี้ยวต่างๆไม่ติดนะครับช่องไฟกำลังสวยยาง MT ตัวนี้จะสูงกว่าเดิมนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ทำให้เลี้ยวติดอะไร
จะสูงกว่าที่ผมใส่ไว้ใช่ไหมครับสูง
ใช่ครับพี่นี่ไงนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นเรื่องการ
ความ ออก
อัตราเร่งการกินน้ำมันต่างๆเนี่ยยังใกล้เคียงเดิม
ครับ
นะครับ ยังโอเคอยู่ครับ
เสียงตัวเนี้ยดอกขนาดเนี้ยครับ เสี
ถือว่าถ้าเทียบกับ
ยงดังไหมผมวิ่ง
MT เทียบกับมาตัวอื่นเนี่ยถือว่าไม่ดังค่อนข้างเงียบนะครับการเกาะถนนถือว่าโอเคพัฒนาขึ้นจากรุ่นเก่าๆเยอะครับ
ก็
เนี่ยพอใส่ก็จะดูดุดันครับพี่
ครับ แม็กนี่ก็บรรทุกหนักได้หมดเลยตัวเนี้ย
ได้เลยครับบรรทุกล้อรองรับน้ำหนักโอเคอยู่แล้วเลนโซ่รับประกันอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
ครับ ของผมบางทีก็บรรทุกพวกปูนพวกนี้ครับ
อ๋อได้เลยพี่ได้เลยก็ปรับเรื่องลมหลังเวลาเราบรรทุกก็เพิ่มลมขึ้นมานิดนึงนะครับ
ได้เลยใช่ไหมครับ ผมควรเติมลมประมาณเท่าไหร่ดีครับถ้าผมจะเอา
ลมยางที่ร้านจะเติมมาตรฐานไว้ที่อยู่ที่35บวกลบได้นะพี่ลองใช้ดูว่าชอบแบบไหนชอบนิ่มกว่านี้หน่อยนึงไหมหรือว่าชอบให้มันกระด้างกระชับขึ้นมากกว่านี้อีกนิดนึงอันนี้อยู่ที่พี่ละปรับได้
ครับ หน้า 35หลัง35เท่ากันหมด
ใช่ 35ทั้ง4ล้อเลยครับ ครับ
ตัวนี้ไม่ถูกกว่าของ PF เยอะเลยเนาะ
ถูกกว่าพอสมควรเลยครับ
ถ้า ครับ
ยางก็มันจะแตกต่างเรื่องการใช้งาน BF ก็จะเป็นยางที่เน้นถนนเป็นหลักแต่ถ้าอย่างของพี่หน่อมีลุยนะครับไอ้ตัวนี้มันไปได้ดีกว่านะครับการตะกุยต่างๆมันทำได้ดีกว่าครับ
ครับ
ลองดูเรื่องลายก่อนครับพี่หน่อชอบแบบไหน
ครับ ลายนี้ถูกกว่าลายนั้นหน่อยนึงใช่ไหมฮะราคา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เอาชุดนี้เลยครับ
เอาชุดนี้เลยนะครับโอเคได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับพี่หน่อ
ครับครับ ครับ
อ่ะ
วีโก้แชมป์ ของพี่หน่อคันนี้นะฮะสำหรับใช้งาน ในชีวิตประจำวันแบบลุยมากๆนะฮะแล้วก็ เข้าไซต์งานรับคนงานบางทีก็ลุยป่าลุยสวนมากเป็นบางครั้งนะฮะพี่หน่อเลือกใช้ Max Gravel จากค่าย Lenso เป็นล้อแท้เลยนะฮะขนาด 16 คูณด้วย 8 นิ้วครึ่ง ออฟเซ็ต 0 ครับ ล้อตัวนี้จะรับน้ำหนักได้รวม 3,800 กิโลกรัมนะฮะเป็นล้อคุณภาพสูงมากเสียอย่างเดียวล้างยากนะครับ แล้วก็จับคู่กับ Hankook Dynapro MT2 ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะอัตราชั้นผ้าใบ 10 ชั้นนะครับยางตัวนี้จะมีน้ำหนักนิดนึงอยู่ประมาณ 23 กิโลกรัมเศษๆนะฮะความเร็วสูงสุดที่วิ่งได้เป็นโค้ดคิวฮะไม่เกิน 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะเป็นยางของประเทศเกาหลีครับ เป็นไงฮะรถพี่หน่อสวยไหมครับ อยากได้แบบนี้เรียนเชิญครับ
โอเคครับพี่หนอเป็นไงบ้างพี่
ครับสวยครับสวยถูกใจครับ
สวยนะ ก็ ใช้ลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เรื่องเสียงรบกวนต่างๆ
ครับ
เรื่องพวงมาลัยสั่นต่างๆ มี ข้อผิดพลาดอะไรยังไงไหมนะครับ ลองใช้ดู
กี่กิโลนะครับ
ทุกหมื่นกิโลนะพี่เข้ามาสลับยางถ่วงล้อฟรี
10,000 กิโล ครับ
ครับ เข้ามาได้เลยนะครับพี่ ตอนนี้ก็มีการตั้งศูนย์อะไรให้เรียบร้อย ช่องไฟต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยไม่มีติดไม่มีอะไร
ครับ
ใช้งานได้ปกตินะครับ ลองดูครับพี่
ขอบคุณมากเลยพี่สวยถูกใจครับถูกใจครับครับ
ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ